สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Nara Tarot นะคะของเราเช่นเคยนะคะ มาเดี๋ยวจัด จัดเรียงดีๆก่อนนะคะก่อนที่จะให้เพื่อนๆของเรานะคะ เลือกนะคะ topic นะคะของเราในคลิปนี้ก็คือ เราสำคัญแค่ไหนแน่ อยากจะรู้นะคะอยากจะเช็คความสำคัญระดับความสำคัญนะคะที่ อยู่ในใจเขานะคะระดับความสำคัญต่อใจเขานะ อืม อ่ะคุณสำคัญแค่ไหน สำหรับเขาในหัวใจเขาคนนั้นนะคะที่คุณอยากจะรู้อยากจะถามถึงเนี่ยนะมาดูกัน มีให้เลือกนะคะสาม ตัวเลือกนะคะตัวเลือกที่หนึ่ง อันนี้นะคะตัวเลือกที่สองนะตัวเลือกที่สามนะคะ เราสำคัญแค่ไหนนะ โอเคเราไปเลือกกันไปเริ่มกันที่ ตัวเลือกที่หนึ่งเลยนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะคะก็ มาดูกัน นะคะว่า คุณสำคัญแค่ไหนนะคะในใจเขานะ Eight of Wands The Fool Wheel of Fortune หนึ่งเหรียญ หกเหรียญ สามถ้วย เออให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะคะ เอามาเรียง เรียงหกใบ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง กล้องไม่โฟกัส ค่ะมาต่อกันค่ะเพื่อนๆมาดูกัน เราสำคัญแค่ไหนนะคะ โอเค อืมคุณก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะนกนกรู้สึกว่าในบางท่านเพิ่งที่จะเริ่มคบกันนะคะเพิ่งจะรู้จักกันก็ได้เพิ่งจะเจอกันก็ได้นะ ในบางท่านเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ นะหรือว่าเจอกันผ่านสถานที่ที่มีเครื่องดื่มก็ได้เจอกันผ่านเพื่อนก็ได้นะ ถามว่าเราสำคัญแค่ไหน ในหัวใจเขาเขาก็รู้สึกนะคะรู้สึกว่าเราคือคนที่ใช่ อืม เราคือคนที่ใช่นะคะเออ คือหนึ่งเหรียญน่ะอืมรู้สึกใช่แหละนะคนคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็ ในตอนนี้ คือคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้มีเราเพียงคนคนเดียวนะคะแล้วก็ เหมือนกับเขาอาจจะ เป็นคนที่เหมือนยังดูจะไม่ยึดติดอยู่กับอะไรกับใครนะคะ ยังไม่อยากที่จะ ผูกมัดกับใคร ยังดูทำตัวเป็นคนที่ลันลาอยู่นะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่อาจจะเป็นสายเปย์ด้วยซ้ำนะคะ หรือว่าน่าจะมีคนเข้าหาเยอะนะคะ มีกลุ่มเพื่อนสังคมนะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีคนเข้ามาหาเขาเยอะ นะ เขาก็ดูเหมือนเป็นคนที่สบายๆอ่ะ ยังรักสนุกยังแบบ อยากจะใช้ชีวิตของตัวเอง ยังอยากจะชิลๆอยู่ นะ นกดูนะคะ เพราะเขาเป็น The Fool ยังรักสนุก ยังแบบ ไม่อยากจะผูกมัดกับใคร ยังไม่อยากจะจริงจังกับใคร แต่คุณเชื่อไหมนะคะ <laughs> เพื่อนๆทีมที่หนึ่งคือเมื่อเวลาผ่านไปอ่ะ เออ ถ้าคุณเนี่ย ยอมรับนะตรงนี้ได้นะ ถ้าตอนตอนนี้คือการแบบ เพิ่งจะเริ่มรู้จักกัน เริ่มที่จะคุยกันอยู่เนี่ย ใช่ เขามองว่าคุณเนี่ยใช่แหละนะคะ คุณเป็นคนสำคัญแหละ แต่ถามว่าสำคัญแค่ไหน ก็สำคัญนะ เออ สำคัญที่แบบเขาก็มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ นะ แต่แบบ ในความสำคัญของเราอ่ะ เขาก็ยังแบบ เนี่ย ยังไปรู้สึกดีๆกับคนอื่นอยู่เช่นกัน ด้วยความที่เขาเป็น The Fool อะค่ะ เออ คนคนนี้ยังไม่ได้คิดอะไรจริงจังขนาดนั้นนะคะ เราใช่ก็คือใช่ ชอบก็คือชอบ รู้สึกดีก็ ก็รู้สึกดีอยู่งั้นนะคะ เออ แต่เขายังมีความแบบ นั่นแหละ ไม่ได้อยากจะ ยังไม่มีไพ่ของการอยากจะจริงจังอะไร นะคะ สักเท่าไหร่ ยังรู้สึกเฮฮาปาร์ตี้นะคะ เข้าสังคมยังอยากที่จะเจอใครอีกเยอะแยะนะคะ ในความรู้สึกเขา เออ แต่เชื่อไหมว่าเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเวลาผ่านไปเป็น Wheel of Fortune เนี่ย อืม ไม่ ไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ เออ เพื่อนๆที่เลือกทีมที่หนึ่งไม่ใช่เร็วๆนี้ เขาอะ เขาอะอยาก อยู่ๆเขาจะมาแบบ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอะ อุ้ยตายละ แฟลชกล้องมันแสงมันแยงตานะ ก็คือแบบอยู่ๆอ่ะ เขาจะมาอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอะ เออ เขาอาจจะตอนแรกอาจจะรู้สึกแค่แบบคุยกับคุณแล้วสนุกดีเนาะ ก็รู้สึกดีอะ แต่ก็ไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับเรา อันนี้คือตามหน้าไพ่เลยนะ เออ แต่แบบนานๆไปอะ เขาจะรู้สึกแบบ ยิ่งคุยกับคุณ ยิ่งคบกับคุณ ยิ่งรู้จักกับคุณอะ เขาจะ รู้สึกว่าคุณอะใช่ขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกว่าคุณมีค่าสำหรับเขามากขึ้นเรื่อยๆ แล้ว เขาก็อยากจะจริงจังขึ้นมาคุณ นะ อยู่ๆเขาก็อยากจะจริงจังกับคุณ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณขึ้นมานะคะ เออ Wheel of Fortune คือไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกทุกคน ถ้าตอนนี้คุณเห็นเขาแบบลันล้า โอ้ นะคะ มีความสุข ดูเหมือนยังรักสนุกไม่อะไรกับใคร มันใช่ค่ะ แต่หลังจากนี้นะคะ สักระยะหนึ่งไม่ใช่เร็วๆนี้ Wheel of Fortune นะคะ ถึงเวลานะคะที่มีการเปลี่ยนแปลง เขาก็จะเปลี่ยนแปลงอยากจะ จริงจังกับคุณขึ้นมา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ไพ่นางฟ้าก็ขึ้นมาบอกนะคะ บอก อะไรเนี่ย อัลลี่ใช่ไหมคะ เอ่อ คุณอาจจะแปลกใจอะ แปลกใจว่า ไม่น่าเป็นไปได้ นะ เออ ไม่น่าเป็นไปได้กับคนคนนี้ ที่ดูแบบ อย่างเงี้ย เฮฮา รักสนุก รักชีวิต อยากจะใช้ชีวิตเสี่ยง นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ดูไม่จริงจัง ดูเสี่ยงมากๆกับคนคนนี้ เออ อยู่ๆเขาจะมา จริงจังกับคุณ อยู่ๆเขาจะมาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คุณยังรู้สึกเลยว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงนะคะ อันนี้จะเกิดขึ้น อ่ะ ถามว่า หัวข้อว่าอะไรนะ อ่ะ เราสำคัญแค่ไหนนะคะ ในใจเขา อืม ก็จะอย่างนี้เลย ตอนนี้คือ บอกเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้สำคัญขนาดนั้น อาจจะเป็นแค่ในลักษณะแบบ เออ ก็ใช่นะคะ เขารู้สึกว่าเราคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขาก็อยากจะคบคบคุยคุยกับเราไปก่อนนะคะ ยังอยากจะใช้เวลาในความสัมพันธ์นี้ไปก่อนนะคะ ยังอยากจะให้เวลามันทำงานของมันอยู่นะคะ ณ ตอนนี้เขายังไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรนะคะ คือยังแบบจะเรื่อยๆนะคะ ยังไม่อยากที่จะมีสถานะหรือชัดเจนอะไรนะคะ ณ ตอนนี้นะ อ่า แล้ว เมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะเป็นอย่างที่นกบอกนะคะ ถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขานะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คือคุณสำคัญแค่ไหนในใจเขานะคะ สำหรับ topic ของเรานะ ทุกคนนะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ คนที่เลือกสำรับที่สอง อ่าไม่ใช่ <laughs> พูดผิด อ่า เลือกตัวเลือกที่สองนะ อืม ก็คือ topic ของเราคืออะไรอะ อย่าบอกนะว่าลืม เราสำคัญแค่ไหนในใจเขา โอเค มาดูกัน สำคัญแค่ไหนล่ะคะ อ่ะ คนที่เลือกตัวเลือกที่ สอง ก็จะมีสี่ไม้นะคะ สี่ถ้วย สองเหรียญ The Chariot Three of Swords สามไม้ โอเค ในบางท่านคุยกับคนไกลชาวต่างชาติก็ได้ คนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ เอ่อ คนที่ชอบความเร็วก็ได้ วิศวกรก็ได้นะคะ อืม โอเค เราสำคัญแค่ไหนในใจเขา อืม เราสำคัญแค่ไหนในใจเขา เดี๋ยวนกขอประมวล <laughs> ไพ่ก่อนนะคะ เพราะเปิดสดเนาะ นกไม่ได้ดูไว้ก่อนนะคะ เปิดแล้วก็อ่านเลย โอเค นกมองว่าในตอนนี้ ในตอนนี้คุณอาจจะ มีความไม่ได้ดั่งใจอะไรบางอย่างนะคะ เออ คุณอาจจะเจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอะมีช้อยหรือตัวเลือกนะคะ เนี่ยเป็นสองเหรียญนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เขาอะให้คุณอะไปเป็นช้อยหรือตัวเลือกของเขานะคะ มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกแย่นะคะ เป็นสามดาบ คุณเจ็บปวดแหละ คุณไม่โอเคนะคะ สี่ถ้วย คุณไม่โอเคกับสิ่งที่เขามอบให้ คุณไม่ได้อยากรับนะคะ ความรู้สึกนี้ คุณไม่ได้อยากรับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ นะ มันเป็นสี่ถ้วยกับสามดาบนะคะ เออ มันเจ็บปวดแหละ แล้ว แล้วทำไมอ่ะ อย่างเงี้ย คือคุณ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขาน่าจะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ แล้วเวลาที่แบบ นกว่าคนรายล้อมเขาเยอะอะ คนคนนี้ อืม เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูดีนะคะ มีคนเข้าหาเยอะ แล้วในแบบ ในลักษณะที่แบบว่า อืม คือคุณน่ะ คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะคะ เพื่อนๆทีมที่สองอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงจริงจัง ในแบบที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไปเลยนะคะ ว่าคือเราเป็นอะไรกันอย่างเงี้ย เออนะ แต่สิ่งที่เขามอบให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ เป็นสี่ถ้วย เป็นสามดาบ คือความเจ็บปวด เขาอาจจะคบซ้อนอย่างเงี้ย เออ คบซ้อนมีตัวเลือกมีช้อยอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็ไม่โอเคอ่ะ ใช่ ไม่มีใครโอเคอยู่แล้วนะคะ เออ ไม่มีใครโอเค แม่หมอก็ไม่โอเคนะคะ เออ ทีนี้ นกมองว่า มันจะไม่เป็นอย่างนี้ตลอดนะคะ มันจะไม่เป็นแบบนี้ตลอด โอเคนะ ตอนนี้ถ้าเข้ามาถามว่า คุณสำคัญแค่ไหนในใจเขา นกมองว่าใช่ยังเป็นช้อยเป็นตัวเลือก ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจคุณอยู่นะคะ เขายังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราขนาดนั้น แต่คุณเชื่อไหมว่าเนี่ยมันจะมีนะคะณวันหนึ่งนะคะ คู่แข่งทั้งหลายตัวเลือกทั้งหลายของเขาเนี่ย เออ เขาจะรู้แล้วนะคะว่าคนไหนคือคนที่เขาเลือกที่จะเดินไปด้วยกันจริงๆนะนกคิดว่าเขาจะรู้นะคะ เขาจะรู้ว่าเขาจะเลือกใครแล้วเขาควรจะ มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงและชัดเจนกับใคร แต่มันไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ เป็น อาจจะหนึ่งปีต่อจากนี้ นะ อืม หนึ่งปีต่อจากนี้ก็ นั่นแหละ เพื่อนๆจะ รอได้ไหมนะคะ มันต้องรอค่ะเนี่ย สามไม้เป็นการรอคอย ถ้าคุณอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคนคนนี้จริงๆนะคะ อยากจะได้ความสำเร็จความสมหวังกับคนคนนี้จริงๆนะคะ คุณต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ให้เวลาเขาหน่อยสักหนึ่งปีต่อจากนี้มันจะดีขึ้น นะคะ สถานการณ์ที่ไม่เป็นดั่งใจคุณนะคะ ที่ทำให้คุณเจ็บปวด ที่คุณรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่เขามอบให้กับคุณเนี่ย มันจะดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าณตอนนี้ที่เรามาถามคุณสำคัญแค่ไหนในใจเขานกว่า เขายังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใครนะคะ หรือว่าเขายังอยากจะมีช้อยหรือตัวเลือกอยู่นั่นเองนะคะ เราก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะ โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆทีมที่สองนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่สละเวลานะคะ เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกเอ่อตัวเลือกที่สามนะคะ วันนี้นกไม่น่าจะสลับนะคะ Choose a new direction ค่ะ มาดูนะคะ อ่ะ สิบถ้วยนะคะ มาดูหน้าไพ่กันนะคะ ห้าไม้ เจอ Emperor นะคะ ในบางท่านคุยกับชาวราศีเมษนะคะ ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม ชาวต่างชาติก็ได้ คนที่ มีอำนาจนะคะ ในการสั่งการก็ได้นะ หรือเจ้าของธุรกิจนะคะ คนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมก็ได้นะในชีวิตของเขานะคะ เออ เดี๋ยวมาดูซิ อืม ถามว่า นะ ปิดเน็ตก่อน โอเค ถามว่า เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวนกประมวลนะคะ สักครู่นะ เปิดไพ่สดนะคะ เปิดปุ๊บอ่านปั๊บ เดี๋ยวรอแป๊บนึง <laughs> ถามว่า เราสำคัญแค่ไหนในใจเขาจริงๆอะ นกมองว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมี อุปสรรคนะคะ ห้าไม้คือยื้อกันมาอยู่พักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่เขาทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกนะคะ อืม เสียใจเสียความรู้สึกนะคะ มันไม่เป็นอย่างที่คุณหวังนะคะ นกมองว่าตัวเขาเองอ่ะอาจจะยื้อคุณมาอยู่พักหนึ่งแล้ว หรือความสัมพันธ์เนี้ยมีการแบบยื้อกันไปยื้อกันมามีปัญหากันนะคะ เอ่อ สิบถ้วยเขาอาจจะมีคนที่เขาจริงจังด้วยอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็น King of Swords ขึ้นมานะ เขาอาจจะมีคนที่เขาจริงจัง แล้วก็คนที่เขาจะต้องดูแลคนสำคัญอยู่แล้วนะคะ อืม กับคุณนะคะ ที่เขายังคุยกับคุณอยู่ ยังคบกับคุณอยู่เนี่ย ยังยื้อกันอยู่เนี่ย รู้สึกว่าคุณก็สำคัญกับเขานะ เป็นเก้าเหรียญนะ สำคัญนะคะ แต่ อาจจะ สำคัญในแบบที่ เป็นคนคุย อย่างเงี้ย อืม เหมือนเป็นคนคุยเนาะ เหมือนเขายื้อคุณอะค่ะ ให้อยู่ในชีวิตเขาอะ The Emperor นะคะ ในบางครั้งเขาก็เย็นชากับคุณ ในบางครั้งเขาก็นิ่งไปนะคะ เขาไม่ได้แสดงออกความรู้สึกอะไรกับคุณนะ คนคนนี้ทำให้คุณเสียใจผิดหวังนะคะ คุณอาจจะอยากจะจริงจังกับเขา แต่ตัวเขาอาจจะได้ให้ในสิ่งที่คุณหวังไม่ได้ เขาทำให้คุณเสียใจผิดหวังซ้ำๆนะคะ คนคนนี้ คือ นะ อาจจะมีการทะเลาะกันอยู่เรื่อยก็ได้นะ ห้าไม้ขึ้นมา เก้าเหรียญ คุณอาจจะรู้สึกว่าโอเค ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังไว้อะ คุณก็ไม่เอา คุณก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่า คุณก็จะหันหลังให้กับเขาไปนะคะ เออ คุณก็ไม่เอาละนะ นกมองว่าเพราะว่าไพ่นางฟ้าขึ้นมา ก็บอกว่าให้เลือกทิศทางใหม่ นะคะ คือนกมองว่าคุณเองก็เบื่อแล้วอะค่ะ กับปัญหาที่เกิดขึ้น หรือว่าคุณมองว่ามันมีอุปสรรคมันเป็นไปไม่ได้ก็ได้ แล้วเขาพยายามยื้อคุณ แล้วตอนนี้คุณอาจจะหันกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองเป็นเก้าเหรียญ เพราะอะไร มัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการอะ ความสัมพันธ์นี้คุณก็ไม่เอานะคะ เออ เขาอาจจะให้คุณไปอยู่ใน สถานะในแบบที่คุณไม่ต้องการก็ได้นะคะเป็นสิบถ้วยคือเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ เขาไม่สามารถที่จะ มาให้ความจริงจังกับคุณก็ได้นะคะคนคนนี้นะคุณอาจจะคิดแล้วอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะว่าโอเคตรงนี้มันไม่ใช่สำหรับเรามันคาดหวังไม่ได้แล้วคุณอาจจะเสียใจเสียความรู้สึกกับเขามามากแล้วนะคะ ถามว่า เราสำคัญแค่ไหนในใจเขา น้องมองว่าเขาอะ เดี๋ยวน้องขอเปิดเพิ่มนะสำหรับทีมที่สาม ขอเปิดเพิ่มสามใบนะคะ ไพ่มันไม่ค่อยเคลียร์ เขาว่ารักคุณและผูกพันกับคุณแหละนะคะ เออแต่มันเป็น คือเก้าถ้วยนกมองว่า ห้าดาบ คือ นกมองว่า เขาทำ ตามใจตัวเขาเองอะนะเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วแต่กับคุณอะคือมันเป็นความชอบเป็นความรู้สึกที่ทำตามใจตัวเองนะคะชอบคุณแหละรักคุณแหละแต่ มีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะคือเป็นไปไม่ได้จริงๆความสัมพันธ์นี้มันมีห้าดาบนะคะเออในบางท่านก็ต่างคนต่างหันหลังให้กันไปแล้วนะคะคือเพื่อนๆทีมที่ สามอาจจะเลือกทิศทางใหม่ไปแล้วนะคะ เออคุณอาจจะเลือกในสิ่งที่คุณคิดว่าดีที่สุดสำหรับคุณแล้วคุณอาจจะ ไม่คาดหวังกับตรงนี้แล้วแล้วก็หันหลังให้กับเขาไปแล้วเหมือนกันนะ เออแต่เขาอะ ชอบคุณรักคุณผูกพันกับคุณแหละนะคะแต่เขาอาจจะต้องเอ่อแสดงออกไม่ได้นะคะแสดงออกไม่ได้หรือการที่เขาทำแบบนั้นมันเหมือนเป็นการแบบ เอ่อ ทำตามความพอใจของเขาแค่นั้นเองนะคะคือซึ่งเขาไม่สามารถที่จะ ให้ในสิ่งที่เพื่อนๆของทีมที่สามอ่ะ ให้ในสิ่งที่ทีมที่สามอยากจะ ได้ได้นะคะเออเขาให้ไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะคือความรักที่ดีที่เติมเต็มนะคือนกมองว่า เราสำคัญแค่ไหนสำคัญแหละนะรักแหละแต่ เป็นไปไม่ได้แล้วกันนะความสัมพันธ์นี้นะคะเขาไม่สามารถที่จะมาชัดเจนหรือจริงจังหรือให้ในสิ่งที่ ทีมที่สามต้องการได้แค่นั้นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้เพื่อนทีมที่สามน่าจะเลือกทิศทางใหม่ไปละหรือไม่งั้นก็คือให้แนะนำว่าให้เราเลือกในสิ่งที่สามารถที่จะเป็นดั่งที่เราต้องการได้คนที่เติมเต็มให้กับเราได้จริงๆไม่ใช่ในลักษณะที่แบบ ตามใจเขาอะค่ะเออตามใจเขาแต่แบบ เนี่ยห้าถ้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการคาดหวังไว้ได้แบบนี้นะคะเออ นะอันนี้ก็เป็นนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่สามนะอาจจะยาวหน่อยแล้วก็เปิดไพ่เพิ่มด้วยนะคะเพราะไพ่ไม่เคลียร์นะ อืมไพ่ก็แนะนำไปแล้วนะคะว่า เพื่อนๆอาจจะต้องเลือกทิศทางใหม่นะคะที่ดีกว่านี้นะคะอาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่านี้นะเพราะว่าอยู่ตรงนี้มันจะ เพื่อนๆจะไม่ได้สิ่งที่เพื่อนๆต้องการแน่นอนนะคะกับคนคนนี้นะต่อให้เขารักรู้สึกรักเราผูกพันกับเราแค่ไหนนะคะ นะโอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่สามนะคะวันนี้นกก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เสียสละนะคะเข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ